นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน คนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลบ้านไร่เขตหนึ่งที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านไร่เขตหนึ่งประกอบด้วยหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่แปดและหมู่สี่บางส่วนโปรดเลือกนายภูมินทร์จรรบ หรือเอี้ยงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผู้สมัครอิสระเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขอโอกาสเป็นตัวแทนทำหน้าที่รับใช้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านไร่เขตหนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
เพื่อร่วมคิด
เดอะทิดดอทคอม
ร่วมทำ ร่วมสร้างสรรค์พัฒนาบ้านไร่ของเราโปรดเลือกนายภูมินทร์จรรบหรือเอี้ยงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าถึงคนรุ่นใหม่เข้าใจคนรุ่นเก่าเราจะพัฒนาไปด้วยกันซื่อสัตย์เสียสละเข้าใจเข้าถึงทำดีไม่ต้องอายใครพัฒนาบ้านไร่ของเราจิตอาสาร้อยเปอร์เซ็นต์ขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องโปรดเลือกนายภูมินทร์จรรบหรือเอี้ยงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลบ้านไร่เขตหนึ่งซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนาจิตอาสาตรงไปตรงมาต้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำดีไม่ต้องอายใครขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พี่น้องนายภูมินทร์จรรบหรือเอี้ยงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกตั้งสธยี่สิบแปดมีนาหกสี่นี้ต้องพิจารณาคนดีที่พึ่งได้ไม่ปฏิเสธช่วยงาน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เลือกนายภูมินทร์จรรบหรือเอี้ยงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านไร่เขตหนึ่งโปรดเลือกนายภูมินทร์จรรบหรือเอี้ยงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งในนามผู้สมัครอิสระพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นนายภูมินทร์จรรบหรือเอี้ยงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านไร่ เขตหนึ่ง โปรดเลือก นายภูมินทร์จรรบ หรือเอี้ยง เบอร์หนึ่ง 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 ยี่สิบแปด มีนาคม เข้าคูหา กา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี